สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีที่ดินสวยๆราคาถูกมากๆนำเสนอ1แปลงนะครับคลอง5คลองหลวงใกล้ๆกับหออัครศิลปินนั่นเองนะครับเนื้อที่3ไร่กว่านะครับแปลงนี้ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับก่อนแบ่งแปลงนะครับไร่ละ1,900,000 บาทไร่ละ1,900,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับถูกที่สุดในย่านนี้ แบ่งแปลงเสร็จแล้วนะครับ200ตารางวาขายที่1,600,000 บาทผ่อนได้12งวดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูแวดล้อมแล้วก็การเดินทางเข้าออกกันได้เลยครับ นี่คือถนนเลียบคลองส่งน้ำนะครับคลองแอนไฟฟ้า3เฟสแรงสูงผ่านด้านหน้าแบบนี้แล้วนะครับท่านใดที่จะซื้อที่ดินทำโกดังทำโรงงานทำออฟฟิศนะครับที่ต้องใช้ไฟ3เฟสนะครับขยายเขตเข้าไปนิดเดียวนะครับประมาณสัก50เมตรก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับตรงที่รถจอดตรงนั้นเลยถนนเส้นนี้นะครับในผังเนี่ยกว้าง8เมตรนะครับรถใหญ่ก็เข้าออกได้นะ8เมตรนะครับ อันนี้ก็เพิ่งรถพ่วงเข้ามาทำถนนนะครับลงลูกรังใหม่ฝั่งนี้มุ่งหน้าเชื่อมกับถนนคลองหลวงนะครับประมาณ1กิโลครึ่งนะครับตรงหออัครศิลปินนะครับตรงที่จะขึ้นทางด่วนก่อนขึ้นทางด่วนวงแหวนกาญจนาเนี่ยจะมีทางที่เข้ามาตรงเลียบคลองนะครับเข้ามาประมาณ1กิโลครึ่งนะครับ ทางราชการเนี่ยทำถนนคอนกรีตไว้แล้วนะครับประมาณ1กิโลเลยถนนคอนกรีตมาประมาณ500เมตรก็จะมาถึงซอยนี้เลยนะครับซอยนี้เลยฝั่งข้ามคลองไปนะครับข้ามคลองไปก็จะเป็นถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับนี่เห็นรถวิ่งกันขวักไขว่เลยนะครับก็ถ้าตัดตรงไปเนี่ย200เมตรนะครับ200เมตรก็ถึงเลียบด่วนกาญจนาแล้ว ฝั่งนี้ก็ จะ มุ่งหน้าถนนรังสิตนครนายกนะครับประมาณ4กิโล ออกไปนิดนึงประมาณ500เมตรจะมีสะพานข้ามนะครับเป็นทางเชื่อมไปเชื่อมกับถนนเลียบวงแหวนนะครับประมาณ500เมตรแล้วก็ถ้าจะออกคลอง5นะครับมีทางราชการเนี่ยตัดถนนเข้ามาใหม่นะเป็นถนนคอนกรีตนะเลยไปนิดนึงประมาณสัก100เมตรนะครับก็จะมีถนนคอนกรีตตัดใหม่ไปออกเลียบคลอง5ได้เลย เลยไปนิดนึงก็จะมีหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่กำลังขึ้นเลยบ้านเดี่ยวนะครับสวยๆเลยนะครับน่าจะหลายร้อยยูนิตนะครับหลายร้อยยูนิตนี่เลยนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับตรงนี้เหมาะทำโกดังทำโรงงานได้นะครับตรงนี้ผังสีได้สีชมพูนะครับทำโกดังทำโรงงานได้หรือจะทำปลูกบ้านพักอาศัยหรือจะทำสวนเกษตรก็ยังได้นะครับก็ยังได้ถนนอันนี้ กว้าง8เมตรนะลงลูกรังไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้ นี่เลยท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ หรือใครดู คลิปนี้แล้วชอบ ที่ดินตรงนี้นะครับ แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 @home บ้านเลข4ที่ดินอยู่ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งหน้าแปลงทางนี้จะหันทิศใต้นะครับ หันทิศใต้ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นด้านข้างฝั่งนู้นทิศตะวันออก แล้วก็ท้ายแปลงฝั่ง ด้านใน ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ นี่เป็นแบบนี้นะ เป็นที่นาเดิม ยังไม่ได้ถมนะ แต่ถม ผมดูว่าไม่ลึกอ่ะไม่ถึงเมตรนะครับ ไม่ถึงเมตร นี่แบบนี้เลย ลึกเข้าไปด้านในเนี่ยประมาณ 69 เมตร หน้ากว้างเนี่ยทางเนี้ย ของเดิมเนี่ยมี 4 ไร่นะครับ หน้ากว้างประมาณ 97 เมตร ถ้าซื้อ 2 ไร่ก็จะเป็นด้านนู้นนะ ด้านนู้น หน้ากว้างจะประมาณ 48 เมตร สุดแนวเขตก็ที่เคลียร์ลิงไว้เลยนะครับ ประมาณ 48 เมตรอย่างตรงกลางตรงเนี้ย ตรงกลางตรงนี้จะทำเป็นถนนนะ ถนนตรงกลางเนี่ยกว้าง 6 เมตร ฝั่งด้านนี้เขาแบ่งไปแล้วนะครับ แบ่งไปแล้วแล้วก็ลูกค้าจองแล้วนะครับ ล็อกหน้า 350 วา มันก็เหลือประมาณ 3 ไร่กว่า ท่านใดที่จะมาเหมา รีบๆเลยนะครับ รีบๆเลยก็จะทยอยแบ่งแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ยังเต็มแปลงอยู่ 2 ไร่นะครับ ยก 2 ไร่ได้เลย ไร่ละ 1,900,000 บาทนะครับ ไร่ละ 1,900,000 บาทถูกที่สุด ในย่านนี้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็สวยทำเลดีนะครับ เดินทางเข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับ 2 ไร่ 3 ไร่แถวคลอง 5 คลองหลวง ใกล้หออัครศิลปิน ใกล้ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลอง 5 คลองหลวงนะครับ หาที่ดินระแวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนเกษตร หรือจะทำโกดังทำออฟฟิศทำโรงงานย่อมๆนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ผังสีที่ดินเนี่ยสีชมพูทำโกดังทำโรงงานได้ ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่สวยๆแปลงนี้ 3 ไร่กว่าคลอง 5 คลองหลวงนะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย